สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ ตอนนี้อายุ 27 ปี อาชีพตอนนี้ก็คือจำหน่ายแบตเตอรี่รถยนต์ทั้งปลีกและส่ง ร้านกิตติแบตเตอรี่ หลังจากที่แนนเรียนจบเชฟจากวิทยาลัยดุสิตธานีเนาะ แนนก็ได้ไปเป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จนมันเกิดช่วงสถานการณ์โควิด ร้านอาหารหลายแห่งก็ได้ปิดตัวลง คุณพ่อก็เลยทาบทามว่าให้มาลองเรียนรู้ธุรกิจที่บ้านเรา เพราะว่าเราก็จำหน่ายแบตเตอรี่มานาน แต่ว่าเราอยากก้าวหน้าไปมากกว่านั้น แนนก็เลยได้มาลองเรียนรู้ธุรกิจจำหน่ายแบตเตอรี่กับคุณพ่อ ที่สำคัญก็เราก็เป็นลูกคนเดียว ใช่ เราก็ต้องสานต่อธุรกิจก็เลยเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าเทียบกับอายุของแนนก็ของแนน 27 ก็บวกเพิ่มอีก 2 ปี ก็เป็น 29 ปี หนึ่งเลยนะ ด้วยสุขภาพของคุณพ่อแล้วก็อายุของคุณพ่อ เพราะว่าเริ่มอายุเยอะขึ้น 2 เราก็เอาวะ สักหนึ่งตั้งอยากลองเรียนรู้ดูว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่ อย่างน้อยมันน่าจะมีอยู่ในหัวเราบ้างแหละว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันใช้รถกับตัวนี้วะไม่ได้ plan อยู่ในหัวตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าเหมือนเราเห็นมาตั้งแต่เกิดเราก็ มันก็ชินตานะแต่ว่าเราไม่อยากเรียนรู้อะแล้วเราไม่ชอบ เพราะเราคิดว่ามันหนักก็เลยอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี่แหละ2 ปี ถ้าเทียบกับณตอนนั้นที่ คุณพ่อได้ทาบทามแล้วให้เราลองเรียนรู้จนถึงเนี้ยปีแต่ว่าปีนี้เข้าปีที่3แบตเตอรี่ของแต่ละรถยนต์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา รถยิ่งปีใหม่ออกมาแบตยิ่งไม่เหมือนเดิม มี service ให้กับลูกค้าทั้งหน้าร้านแล้วก็นอกสถานที่รวมถึงเช็คแบตเตอรี่ก่อนไดชาร์จไดสตาร์ทและจำหน่ายน้ำมันเครื่องทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล หลักๆแล้วประเภทของแบตเตอรี่มีทั้งหมด 3 ประเภท เรามาดูกันมีอะไรบ้าง 1. แบตน้ำ เหมาะสำหรับรถที่ใช้งานหนัก 2. แบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องดูแลบำรุงรักษา 3. แบตแห้งเลย ประสิทธิภาพไฟจะสูงกว่าทั้งแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำแล้วก็แบตน้ำ หนึ่งก็คือความต้องการของลูกค้าดีกว่า อย่างเช่น ที่ร้านกิติแบตเตอรี่ของเราจะมียี่ห้อให้ลูกค้าเลือกอยู่ สมมติมี 4 ยี่ห้อ แต่ลูกค้าอยากได้ยี่ห้อที่ 5 เราก็จะต้องทำยังไงเพื่อให้ลูกค้า ไม่ไปเปลี่ยนร้านอื่น แต่ว่าเปลี่ยนกับร้านกิติแบตเตอรี่ ของเรา ก็คือข้อดีของร้านกิติแบตเตอรี่ของเราเนี่ย ก็คือว่าเรามี partner ที่ดี เรามี partner หลายร้าน กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพเพื่อที่จะต้องตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าภายใน 1 ชั่วโมงที่เราจะต้องหาแบตเตอรี่ ยี่ห้อนั้นที่ลูกค้าอยากได้มาใส่ให้กับลูกค้า จุดเด่นของร้านกิติแบตเตอรี่ของเราก็คือว่าเรามีแบรนด์แบตเตอรี่หลากหลายยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือก เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก 2 ด้วยเรื่องของการบริการที่จริงใจซื่อสัตย์และความเป็นกันเองที่มีเฉพาะของร้านเรา 3. ราคาที่สมเหตุสมผลให้กับลูกค้าไม่แพงไปและไม่ถูกจนเกินไป 4. เรื่องของการบริการของหลังการขาย เราพร้อมให้คำปรึกษาให้กับลูกค้าทั้ง ก่อนซื้อและหลังซื้อ ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ พร้อมให้กับ service ให้ลูกค้าหรือว่าเช็คว่าเป็นที่แบตเตอรี่จริงๆหรือเปล่า รายได้ ของร้านกิติแบตเตอรี่ของเรา คือ 1. รายได้มาจากการขายแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าทั่วไปทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ 2. รายได้มาจากการที่ลูกค้าตี turn แบตเตอรี่ลูกเก่าให้กับทางร้านของเรา เพราะว่าลูกค้าเนี่ยแบตเก่าลูกค้าไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ แถมลูกค้ายังได้ราคาแบตเตอรี่ที่มันถูกลง 3. รายได้มาจากการที่ว่าจะมีโรงงานเข้ามารับซื้อแบตเตอรี่เก่าจากร้าน กิติแบตเตอรี่ของเรา ถ้าที่แนนเห็นได้ชัดเลยนะ น่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน ในยุคสมัยของคุณพ่อก็จะเป็นลูกค้าที่ขับผ่านไปผ่านมา จากหน้าร้านและใกล้เคียงจากที่ร้านหรือปากต่อปากที่บริเวณใกล้เคียง แต่พอมาในยุคสมัยปัจจุบัน เริ่มมีสื่อออนไลน์ที่มันกว้างขึ้น แนนเริ่มได้มีการทำเพจให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ การดูแลแบตเตอรี่ในเพจ และรีวิวจากลูกค้าที่มาเปลี่ยนแบตเตอรี่กับที่ร้าน จนไปถึงณปัจจุบันแนนได้เป็นตัวแทนแบตเตอรี่ของหลากหลายยี่ห้อ เพื่อให้ลูกค้าได้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และมีแบตเตอรี่หลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงราคาที่ลูกค้าได้เป็นราคาที่สมเหตุสมผล และการบริการการประกันของเราดูแลได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น มุมมองของแนนนะ แนนว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก เพราะว่าแนนคิดว่าแบตเตอรี่รถไฟฟ้าก็ยังต้องใช้แบตเตอรี่รถยนต์เพื่อในการสตาร์ทเครื่องยนต์ หรือเวลาที่แบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าชาร์จไฟไม่พอ ก็ยังต้องมีแบตเตอรี่รถยนต์นี่แหละ เพื่อเป็นตัวช่วยเพื่อในการลำเลียงไฟให้มันเสถียรให้กับรถไฟฟ้า แนนอยากให้ลูกค้าได้เข้ามาที่ร้านกิติแบตเตอรี่ของเรา และออกจากร้านกิติแบตเตอรี่ของเราให้ครบทุกวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ไดชาร์จไดสตาร์ท เรื่องของระบบแอร์หรือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซื้อน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยให้มันจบกับร้านกิติแบตเตอรี่ของเรา ร้านกิติแบตเตอรี่ของแนนนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษก36 อยู่ระหว่างแยก 3 กับแยก 5 อยู่ทางซ้ายมือเลย ก็ช่องทางการติดต่อของร้านกิติแบตเตอรี่นะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0918538688 หรือ 0812577253 หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือติดต่อได้ทางเพจกิติแบตเตอรี่ที่อยู่ทางซ้ายมือนี้ได้เลยนะ ร้านกิติแบตเตอรี่ของแนนเปิดทำการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่มครึ่ง แต่หากลูกค้าอยู่ในรัศมีไม่เกิน 5 กิโล สามารถติดต่อร้านกิติแบตเตอรี่ได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ